โอเค รีวิวก่อนกลางคืนนะครับ ตู้ทีวี แป๊บหนึ่ง เปิดไฟ จะเปิดยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าไม่ได้เผื่อไว้ ไม่ได้คิดว่าจะทีวีจะบังขนาดนี้ <laughs> โอเคแล้วได้ละ <laughs> เจ้าของบ้านเปิดไฟให้ คุณแอนโทนี่ ใจดีมาก ครับ เริ่มงานนะครับ ตัวเริ่มต้นที่ตู้ทีวี ตู้ทีวี มีไฟ strip light ซ่อนอยู่ข้างหลัง ตัวผนังเรากั้นขึ้นมาใหม่ กั้นขึ้นมาใหม่จากไอเดียของเจ้าของบ้านเหมือนกัน แล้วก็มีชั้นไม้ ชั้นไม้ฝังเข้าไป โดยที่ไม่ได้ยึดอะไร ใช้วิธีเข้าลิ่ม เข้าเดือย กั้นบังไป แล้วก็ติดกระจกเพิ่มความสว่างให้ห้อง มาที่ห้องเก็บของ โอเค ชึบ ห้องเก็บของเราทำหน้าบานใหม่ เพื่อให้บานมันสูงขึ้น เชิบ บานเก่าเราถอดออกนะครับ เราถอดบานเก่าออก แล้วเราก็ย้ายสวิตช์ไฟ มาไว้ตรงนี้ เพื่อจะใช้ในห้องน้ำ ส่วนในห้องน้ำเราเพิ่มกรอบกระจก เพิ่มกรอบกระจก เดิมทีเป็นกระจกเปลือย ไม่มีกรอบ เราเพิ่มกรอบ แล้วก็ ตัวบานเลื่อน เรียบไป แล้วก็เพิ่มซับวงกบ ทำซับวงกบเพิ่มขึ้นมา ส่วนชุดครัว ชุดครัว ดูไกลๆนิดหนึ่ง สวยงามมาก ครับ ชุดครัวก็จะเป็นงานโทนสีพ่นขาว งานโทนสีพ่นขาว มือจับสีดำ จะมีเตาอบ เตาไฟฟ้า สิงน้ำ ใต้ซิงน้ำเราก็มีชั้น เดิมทีใต้ซิงน้ำจะไม่ทำชั้นกัน แต่อันนี้เราทำชั้นเพิ่มเข้าไป โดยใช้วิธีบากชั้นให้เก็บเข้าตัวท่อน้ำทิ้ง เพื่อที่จะเก็บของได้เพิ่มขึ้น
เอาให้ตัวคิดเพิ่มบ่
แล้วก็เชลฟ์ไม้ซ่อนไฟเพื่อให้ งานมันออกมาในแนวที่แบบ อารมณ์แบบไม้ผสมหิน ส่วนท็อปหินเป็น แพนด้าไวท์แพนด้า ของสยามตาก กระเบื้องเป็นกระเบื้องดินเผานะครับ ส่วนตัวลิ้นชักเราก็จะมี ชั้นไม้ไว้แบ่งช่องไว้วางช้อนส้อม ไว้วางทัพพี ส่วนตัวนี้ก็คงจะเป็นพวกขวดน้ำปงน้ำปลาใหญ่ๆ และก็ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องปรุง อยู่ข้างเตาอบ ครับ ตัวกรอบกระจก เบรกกระเบื้องด้วยคิ้วไม้ เพื่อให้งานเป็นโทนเดียวกันกับตัวหน้าบานตู้ครัว ไปดูชั้นสองนะครับ คุณแม่ทำความสะอาด <laughs> ชั้นสองตัวผนังตัวนี้เรากั้นขึ้นมาใหม่นะครับ เดิมทีจะเป็น โล่งแล้วก็มีห้องเก็บของ เราทำห้องเก็บของเพิ่มขึ้นมา มีชั้นวางเดิมทีจะเป็นช่องบันไดจากชั้นสองถึงชั้นหนึ่ง เราทำ ฝ้ามาเต็มเราก็ทำเพิ่มชั้นขึ้นไปแล้วก็เพิ่มหน้าบานเข้าไปให้เป็น เก็บของใต้บันไดเพิ่มขึ้นมาของงานชั้นสอง แล้วก็จะเบรกด้วยเชลฟ์ ทำสีโอ๊ก มันเป็นช่องว่างระหว่างบันไดกับฝ้าเราก็เบรกด้วยไม้ไป ถ้าวางกระถางต้นไม้ที่มันอยู่ในร่มก็จะสวยงามมาก มาที่ห้องทำงาน อ๋อ นี่ เป็นตู้ไฟ เป็นตู้ครอบไฟ ตู้ครอบกล่องควบคุมเบเกอร์ ก็จะมีสัญญาณไฟ สัญญาณไวไฟ ข้างตู้ อันนี้ก็จะเป็นตู้ ไฟโอ้ยสูงจัง มาห้องทำงาน ห้องทำงานก็จะเหมือน ก็จะเป็นอารมณ์เดียวกันก็คืออารมณ์โทนสีพ่นขาว มือจับสีดำ ซ่อนไฟ LED ภายในตู้ มีชั้นปรับระดับ มีหิ้งไฟมีหิ้งพระเล็กๆ หิ้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็หมุนมาที่ตัวเตียง ตัวเตียงก็จะมี ตัวเตียงไม่ได้ทำอะไรมากทำแค่หัวเตียงเล็กๆ ทำกล่องข้างเตียงเล็กๆฟูกยังไม่ได้ซื้อมานะครับหัวเตียงก็น่าจะสำเร็จมา อันนี้เราทำเฉพาะตัวเตียงกับกล่องหัวเตียง อันนี้เจ้าของบ้านซื้อมาเป็นเก้าอี้แขวน ไว้แขวนหมวกหรือว่าแขวน เนคไท เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้น3พาขึ้นไปดูชั้น3นะครับ เอาครับ ถึง ชั้น3ชั้น3จะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้าน ก็จะมี ที่แขวน พระแขวนสร้อยแขวนเครื่องประดับอะไรก็แล้วแต่ ก็มีกระจก ตรงแป้ง ทำไฟส่องรอบตัวเป็นกระจกเงาพ่นทรายรอบตัว มีเก๊ะ แล้วก็มี เป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้ารูปตัว L เป็นกระจกอลูมิเนียมเฟรมสีดำเฟรมเล็ก แล้วนี่ก็กระจกเงาเข้ามุมตัว L เพื่อให้ความกว้างของ ตัวบานนะครับ ภายในตู้ก็ มีชั้น เปิดบานแล้วไฟติด ครับ เปิดบานแล้วไฟติด ส่วนตัวนี้เป็นชั้นกระจก ไว้วางของโชว์วางกระเป๋าวางเครื่องประดับอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะให้เห็นงาน เป็นชั้นกระจกใส